จะมีเสียงนะครับเวลาสตาร์ทเครื่องแล้วก็เดินเบาจะมีเสียงกิ๊ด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 นะครับจนบางทีหาสาเหตุไม่รู้ว่าเป็นตรงไหนนะฮะอันนี้เราย่อยอาหารมาให้ดูแล้วครับ
CYmoto มือดำทำเอง
ปัญหาที่พบกันบ่อยๆของรถรุ่นนี้นะครับก็คือไอ้เฟืองสตาร์ทจะเสียงดังนะครับ
สิ่งที่ต้องเตรียมคือกรรไกรตัดสังกะสีนะครับทุกอย่าง ยี่สิบ มีนะครับแล้วก็กระป๋องเบอร์ดี้นะครับรุ่นใหม่ทำจากอลูมิเนียมนะครับ
รถ Honda นะครับคลิกนะครับ automatic นะครับปัญหาที่พบเจอบ่อยๆนะครับในพวก Click Scoopy i ในตระกูล Honda นะครับที่ใช้ระบบสตาร์ทที่เป็นระบบนี่เฟืองสตาร์ทแบบนี้นะครับที่เราเรียกว่าหัวกระสวยนะครับบางทีนะครับคล้ายๆของรถยนต์นะครับที่ว่าพอหมุนปุ๊บมันจะมีแรงดีดออกมาเนี่ยนะครับ อ พอใช้ไปนานๆนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีเสียงกิ๊ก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 นะฮะกิ๊กกิ๊กกิ๊กเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเสียงที่เกิดขึ้นจากเจ้าตัวเฟืองสตาร์ทเนี่ยนะครับลองสังเกตดูนะครับน้องๆสังเกตดูจะมีรอยที่ตรงนี้ เห็นไหมรอยตัวนี้ก็คือ อ่ามันจะมาสีกับตัวนี่ครับเฟืองสำหรับสตาร์ทนี่ครับซึ่งเป็นเฟืองจานนี่ครับเป็นเฟืองเป็นเฟืองตัวอ่าสำหรับของชามหน้าด้วยนะครับ มันจะมาสีตัวนี้จะเป็นรอยเลยแต่ฉีดนิดเฉียดนิดเดียวนะครับคือพอมันใช้งานมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วมันมีการสึกหรอนะครับเจ้าตัว เนี่ยนี่นี่ขาหรือว่าบูชตัวหลักแล้วจริงๆก็คือตัวบูชข้างในมันนะฮะข้างในมันจะมีบูชเนี่ยลองพี่ลองถอดมาหน่อยนะ มันมีบูชอยู่ข้างใน นะ นี่นี่บูชข้างในนี่ นี่บูชตัวอยู่ข้างในนะเนี่ยนะเห็นไหมฮะ นะบูชนั่นนะอยู่ข้างในนะครับตัวบูชตัวบูชในเนี่ยมันมันจะประกบกับตัวตัวนี้ นะครับตัวแกนตัวนี้ของตัวเฟืองสตาร์ทเนี่ยครับแล้วมันหลวมพอหลวมปุ๊บมันมีระยะห่างพอใส่เข้าไปปุ๊บครับพอมีระยะห่างปุ๊บเนี่ยมันก็จะ โดนแรงดึงดูดของโลกนะครับ ดูดลงมาตามธรรมชาติ ก็จะมาขูดกับตัวเฟืองตัวนี้ เนี่ยแกะนี่เห็นไหมฮะเป็นรอยเลยแล้วก็จะมีเสียงกิ๊ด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 รำคาญใจเราอยู่นะครับนี่วิธีการแก้เนี่ยเราต้องไปเปลี่ยนบูชตัวในนะครับเปลี่ยนบูชตัวในก็ได้ แต่ว่าวิเปลี่ยนบูชตัวในนี่อ่าไม่ใช่งานง่ายนะครับ ไม่ใช่งานง่ายอยู่ครับต้องแกะบูชตัวในออกแล้วก็ใส่บูชใหม่เข้าไปเนี่ย อ่าก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะแต่เรามีวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆ มาบอกให้นะครับวันนี้นะโอเคโดยที่ นะครับเจ้าเฟืองสตาร์ทตัวนี้ด้านปลายนี่นะครับมันจะมาประกบกับ ฝาครอบเฟืองมอเตอร์สตาร์ทนะครับนี่อยู่ตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบูชเหมือนกันนะครับแล้วก็ขาตรงนี้ สองข้างนะครับขาสองข้างตรงนี้นะครับบางทีใช้งานนานๆไปมันก็สึกหรอได้เหมือนกันนะครับ มันจะไปเสียบกับตรงนี้ นี่ นะลองเสียบเข้าไปดูครับ นี่อ่านี่ครับแล้วก็ วิธีการที่จะทำให้เสียงมันหายนะครับเราก็แค่เนี่ยฮะลองเอาตัวนี้มาก่อนนะครับ เราก็แค่ ทำไงครับ ยก ตัวนี้ถ้าเป็นบูทแน่นๆนะครับมันก็แค่ยกตัวนี้มันเลยขึ้นไป ยกขึ้นไปมันก็จะเลยตัวเฟืองเข้าไปครับประมาณแค่มิลหรือสองมิลเนี่ยมันจะห่างกันนิดเดียวฮะเราต้องดันเข้าไปก่อนนะ อ่านี่ครับยกขึ้นไปนิดเนี่ยครับมีระยะห่างกันอยู่นิดเดียวเอง นี่ครับมันห่างกันลองลองยกขึ้นปล่อยปล่อยปล่อยครับปล่อยยกขึ้นเห็นไหมฮะพอมันสึกหรอปุ๊บเนี่ยมันจะโดนแรงดึงดูดของลูกโลกเนี่ยครับดึงลงมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาอะไรมาทำยังไงก็ได้ครับให้มันยกขึ้นตลอดมันก็จะไม่สีกันเพราะว่าเจ้าเฟืองตัวเนี้ยมันหมุนตลอดตามรอบของเครื่องยนต์สตาร์ทเครื่องก็มันก็หมุนนะฮะ หมุนตามรอบเครื่องเลยยิ่งวิ่งเร็วรอบเครื่องสูงก็ยิ่งหมุนเร็วครับโอเคเพราะฉะนั้นเราก็จะวันนี้เราจะมาลองใช้วิธีนี้กันนะครับก็คือ ใช้ เนี่ยแผ่นเหล็กนะครับเอาเน้นเป็นของ เนสกาแฟรุ่นใหม่มันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับมันจะนุ่มแล้วก็มันยัดง่ายนะครับแม่เหล็กไม่ดูดตัวนี้ แล้วก็มาลองตรงไหนครับ นี่มาลองตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมอ่าตรงนี้ครับเพื่อที่จะไปค้ำกับ ค้ำตรงไหนฝั่งนี้จะเอาตรงนี้ นี่ค้ำกับ ตรงนี้ครับให้มันแน่นขึ้นนะครับแต่ต้องลองด้านล่างนะ ลองด้านล่างใช่ไหมลองด้านล่างเพื่อที่จะยกเจ้าตัวเฟืองขึ้นไปโอเคเดี๋ยวจะลองน้องก็จะลองทำให้ดูเลยครับ นี่ วันนี้ก็ถือว่าเอาวิชามานะฮะวิชาที่ทำแล้วได้ตังค์มาเปิดเผยกันเลยนะครับ เพราะว่า ตัวผมเองก็หลายๆอย่างก็ นี่ศึกษาหาความรู้นะครับจากใน YouTube นี่แหละ นะครับ แล้วนี้เราก็จะให้วิชาความรู้ แล้วก็ วิธีการแก้ปัญหากลับคืน กันไปนะครับวนเวียนกันอยู่ตรงนี้หวังว่าคนที่ได้รับ ความรู้ตรงนี้ไปนะครับอ่าก็จะ นำไปต่อ แล้วก็ส่งให้กับคนอื่นต่อไปนะครับ โอเค โอเคเราจะลองนะครับประมาณนี้ตัดเหล็กลงไปประมาณนี้นะฮะ ตัดเหล็กประมาณนี้ อ่าแล้วก็ลองนะครับแล้วก็งอบิดงอลงไปให้มันได้รูปทรงโค้งๆนะครับเพื่อที่จะเสียบเข้าไปที่ตัว ตัวนี้ นี่ครับ อันนี้คือตำแหน่ง ที่เราลองไว้แล้วนะครับ นี่ลองไว้แล้วโอเค ขอบคุณครับอันนี้ลองไว้แล้วนะตรงนี้ ตำแหน่งนี้นะ อีกฝั่งหนึ่งก็ นี่เหมือนกัน ลองไว้แล้ว โอเค เราก็จะ ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วครับ อ่ายกขึ้นบนลงล่างนะครับ นี่มันจะหลวมนะครับของเดิมมันจะแน่นนะของเดิมมันจะแน่นเลย แล้วก็ใส่นี่ครับตัวประคองครับ อ่ามันก็จะแน่นเรียบร้อย
เห็นไหม
เลยไหมฮะข้างล่างดูดูหน้างาน
เลยครับ
เลยยัง
เลย
ดูดิ เดี๋ยวนี้ เลยใช่ไหมโดนไหม
ไม่
อ่าไม่โดนครับเนี่ยเฉียดแค่นิดเดียวครับแค่ประมาณมิลหรือสองมิลนี่ฮะ
อืม
ต้องหาระดับนะครับต้อง
มันไอ้ไอ้น้ำนี่ต้องกินนะ
อ่าตั้งระดับนะครับถ้าเกิดว่ามันยังชนอยู่ก็อ่า ทำให้เจ้าเหล็กเหล็กรองนะครับมันหนาขึ้นนะครับโอเค พอลองดู พอลองเพิ่มเข้าไปดูครับ ครับอ่า เหล็กอันที่เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะเป็นไงแน่นนะลองยกดูครับ นี่มันแน่นนะครับโอเคแล้วก็ ตรงนี้เป็นยังไงบ้างดูสิ ว่า โดนไหม
ไม่
อ่านี่ครับมันจะเฉียดแล้วตอนนี้มันไม่โดนแล้วครับมันไม่โดนแล้วนะครับ มันไม่โดนแล้วตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่จะ นี่ ประกบมันไปก็คือตัวนี้ นี่ครับมันจะมีของเดิมจะมียางรองนะครับเรา หาอะไรก็ได้ครับยางแผ่นยางยางในก็ได้ครับตัดยางในแปะลงไปนะครับโอเคเราจะลองดูแล้วครับ
เราข้างมันก็แค้นหมดแล้วนะ
อืม เราลองโยกดูครับ โยกดูนะ ตัวนี้แน่นไหมตัวนี้
แน่น
แน่นนะแน่นแล้วก็มาดูว่าระยะห่างระหว่าง ไอ้เฟืองจานนะครับกับ นี่มันห่างกัน นี่อย่างนี้ก็ไม่โดนแล้วพอจานหมุนมันก็จะไม่โดนสีก็เสียงมันก็จะเงียบนะครับ โอเค อันนี้แหละครับที่มา
เสียงเม็ด
โอเคที่ได้ยินคือเสียงเม็ดนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองประกอบดูเลย เราจะใส่สายพานกลับเข้าไปเลยครับจะประกอบแล้วนะ อ่านิดนึง อย่าแรงนะครับถ้าแรงเดี๋ยวอ่าชามคดนะครับทำเบาๆมันก็ไปแล้วครับ นี่ให้สายพานนะครับมันลงไปในร่องนิดนึง จะได้มีพื้นที่ เนี่ยไปประกบกับชามตัวหน้านะครับ อ่า ถ้าใส่แล้วนะครับแกนข้อเหวี่ยงต้องโผล่มานิดนึง อ่า โอเคนั่นคือว่าสายพานใส่ลงร่องแล้ว ครับ อันนี้หมายความว่าเรายังไม่ได้ยิงบล็อกนะครับเราไม่ได้ยิงบล็อกเนี่ยเราต้องหมุนน็อตเนี่ยนะครับ เข้าไปแล้วแกนข้อเหวี่ยงโผล่มานิดนึงอันนี้ถือว่าเป็นการใส่ ได้ถูกต้องแล้วครับ แล้วลองหมุนดูนะ หมุนดูว่ามีอะไรติดขัดฝืดไหม โอเค
สบาย
แล้วเราก็จะลองอ่ะไม่ติดนะไม่มีเสียงเลย นิดเดียวพอกวดพออ่ะพอแล้ว โอเคอ่ะใส่
ใส่เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกปืนนะนี่เช็คลูกปืนนะลูกปืนคือมั้ง
งานงอกครับลูกปืนปลายก้านหลวมนะครับ
ล้มใช่ไหม อ่าหัวเดี๋ยวล้มนักมั้ง
ใส่เข้าไปแบบนี้ต้องมีเสียงดังครอกครอกครอกแน่ครับเสียงลูกปืนครับ
นักไหม
แต่ว่าตอนนี้เราจะทดสอบดูก่อนนะครับว่า
เดี๋ยวลองใส่ไปก่อนนี่ ใส่สัก
ตัวเฟืองสตาร์ทเนี่ยที่มันกระทบกับตัวไอ้เฟืองที่อยู่ที่แกนข้อเหวี่ยงนะครับมันยังสีกันอยู่ไหมนะครับก็เลย
น่าจะดังนะ เราเลย
จะลองใส่ฝาครอบสายพานเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็
อืม
ค่อยนำออกมาเปลี่ยนลูกปืนไอ้ตัวปลายก้านตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับโอเคเราจะทดลองใส่เข้าไปก่อน วัตถุประสงค์หลักที่จะ ทดสอบเสียงของไอ้ลูกกระสวยเฟืองสตาร์ทนะครับว่ามันยังสีกับตัวเฟืองที่เกาะอยู่กับข้อเหวี่ยงหรือเปล่านะครับ ว่าเสียงตัวนั้นหายไหม
ลองสตาร์ทดูครับ
ก็เหลือแต่เสียงตัวลูกปืนที่ฝาครอบสายพานนะครับหรือว่าลูกปืนปลายแกนชามที่ต้องมาแก้ไขกันต่อไปครับ
เงียบเลยครับเงียบ อ่าเงียบสนิทเลยไม่มีเสียงดังกิ๊กกิ๊กกิ๊กแล้ว หาย
เสียงดังออกมาจากบริเวณนี้ครับลูกปืนตรงปลายแกนชามหลังนะครับเสียงดังก็ก็ก็ครับ
โอเคเลย
ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจในวิชาเชิงช่างขอให้ประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพทุกท่านครับถูกใจกดไลค์ Subscribe แชร์ได้ครับผม